สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านฟังทุกท่านนะครับ ในวันนี้เรามาเริ่มดูการ เตรียม ทำรั้ว แล้วก็ทำประตูเปิดปิดรางวิ่งนะครับ ของเกาะแก้วเวฬุวัน ครับวัสดุที่ใช้ก็จะมี โครงรั้วเก่านะครับ โครงรั้วเก่า โครงรั้วเดิมนะครับ จะนำมาใช้ประโยชน์ แล้วก็ประตู ประตู รางวิ่งซึ่ง ก็ มีลูกล้ออยู่เหมือนของเดิม จุดบริเวณที่จะทำก็ประมาณรั้วนะครับ ประตูนะประมาณตรงนี้ แล้วก็จะทำ รั้วจากแนวหลังคา อาคาร กันแดดฝน หัวมุมนู้นจากต้นเสา หัวมุม ของอาคารหลังเขียว หรือสีฟ้า ตลอดมาตามแนวถนนคอนกรีต ครับทำมาจนสุดนะครับ แล้วก็แนวขยายต่อไปก็มาว่ากันว่า จะมีวัสดุต้องใช้วัสดุใหม่บ้าง ครับถ้ามีวัสดุใหม่เพิ่มมาก็ทำแนว ให้สุด กันรถยนต์พาหนะเข้าออกยามวิกาลนะครับ ครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เราจะเริ่มดำเนินการไปทุกๆวันจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ อย่าลืมกดคลิกคำว่าติดตามหรือคำว่า Subscribe ด้วยนะครับ